EP นี้จะมาแนะนำว่าคุณจะเปลี่ยนความเสียดายเสียใจนั้นให้เป็นพลังได้ยังไง ผมขอเรียกว่า 4 กับ 7 แล้วกัน 4 แรกคือ regret นั้นแบ่งได้เป็น 4 ประเภทด้วยกัน ส่วน 7 หลังก็คือ 7 วิธีนี้จะเปลี่ยน regret นั้นให้เป็น power ได้ยังไง moral regret ที่ผมเองก็มีนะคือตอนเด็กๆนะ ผมเป็นเด็กที่ อารมณ์ร้ายอย่างเงี้ย ต้องขออภัยที่เจอเด็กเปรตคนนี้นะครับ ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะ สวัสดีครับ นี่คือ The Growth Lab ครับ รายการที่ทำให้คุณนั้นเก่งขึ้น แล้วก็เติบโตขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกันครับ EP นี้จะเหมาะคนแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นเอง ก็คือถ้าคุณเคยเสียดายและเสียใจ EP นี้จะเหมาะกับคุณครับ หัวข้อในวันนี้คือ The Power of Regret ครับ เราจะเปลี่ยนความเสียดายและความเสียใจนั้นให้เป็นพลังสู่ความสำเร็จได้ยังไง เนื้อหาในวันนี้เนี่ยมาจากหนังสือ bestseller ชื่อดังที่ชื่อว่า The Power of Regret โดย Daniel Pink นะครับ ซึ่ง Daniel Pink เนี่ยเป็นทั้งนักเขียนนักพูด นักอ่าน นักคิดชื่อดังนะครับ เขาเคยพูด TED Talk เนี่ยแล้วก็มีคนดูมากกว่า 10 ล้านวิวนะ และ Daniel Pink เนี่ยก็เคยเป็นอดีตนะครับคนเขียน speech ให้กับรองประธานาธิบดีอัลกอร์ถึง 8 ปีด้วยกันครับ ซึ่ง Daniel Pink เนี่ยเขาบอกว่าการที่เราเสียดายหรือเสียใจเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยยังไงก็ต้องเสียดายและเสียใจเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ประเด็นคือบางคนเนี่ยยิ่งเสียดายยิ่งเสียใจเขารู้สึกว่าคุณค่าตัวเองนั้นลดลง ในขณะที่บางคนเนี่ยเสียดายแล้วก็เสียใจเหมือนกันนะครับ แต่เรียนรู้จากมันสร้างพลังจากความเสียดายและเสียใจได้จนสำเร็จได้ ซึ่ง EP นี้จะมาแนะนำว่าคุณจะเปลี่ยนความเสียดายเสียใจนั้นให้เป็นพลังได้ยังไง ผมขอเรียกว่า 4 กับ 7 แล้วกัน 4 แรกคือ เขาบอกว่า regret นั้นแบ่งได้เป็น 4 ประเภทด้วยกัน ส่วน 7 หลังก็คือ 7 วิธีนี้จะเปลี่ยน regret นั้นให้เป็น power ได้ยังไง ก็คือเปลี่ยนความเสียดายและความเสียใจให้เป็นพลังสู่ความสำเร็จกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ 4 ข้อแรกก่อน Foundation regret bonus regret moral regret แล้วก็ connection regret ครับ ข้อแรกคือ foundation regret การเสียดายหรือเสียใจต่อสิ่งที่มีผลต่อความมั่นคง และพื้นฐานของชีวิตในระยะยาวครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องเงินแล้วก็เรื่องสุขภาพครับ คนที่มี foundation regret เรื่องเงิน ก็อาจจะพูดประมาณนี้ครับว่าโอ้เสียดายนะ รู้งี้ลงทุนตั้งแต่เด็กๆ รู้งี้ใส่ใจเรื่องการลงทุนมากกว่านี้ หรือถ้ามี regret ด้านสุขภาพก็จะแบบนี้ครับ รู้งี้นะ ตอนหนุ่มสาวเนี่ยออกกำลังกายมากกว่านี้ ตอนนี้อาจจะเป็นโรคบางอย่าง เช่นเป็นมีความดันขึ้น เป็นเบาหวานเป็นต้นนะครับ Foundation regret นั้นจะส่งผลต่อความมั่นคงของตัวเรา ส่งผลต่อพื้นฐานชีวิตในระยะยาวครับ ซึ่งอาจจะมีมากกว่าเงินและสุขภาพก็ได้นะครับ ใครบ้างมี Foundation regret แบบนี้บ้างไหมเสียดายเรื่องเงินเรื่องสุขภาพ คอมเมนต์ข้างล่างได้ ต่อมาไปที่ข้อ 2 ครับ boldness regret ครับแปลตรงๆเลยก็คือเสียดายเสียใจที่ไม่ค่อยกล้า ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำไม่กล้าไป ไม่กล้าทำอาจจะเป็นเช่น ตอนเด็กใจจริงอาจจะอยากเรียนอีกวิชาหนึ่งแต่ที่บ้านบอกให้เรียนวิชานี้อ่ะฉันก็เลยไปเรียนวิชานี้เสียดายนะครับ หรือตอนที่เด็กกว่านี้ไม่ได้ลองทำธุรกิจ ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยต้องทำงานประจำมาตลอดเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือบางครั้งไม่กล้าไปอ่ะตอนที่เขาพูดเนี่ยอาจจะอายุเยอะแล้ว แล้วก็ร่างกายไม่แข็งแรงแล้ว เขาก็อาจจะพูดว่าเสียดายนะ ตอนที่หนุ่มกว่านี้ ตอนที่สาวกว่านี้ น่าจะไปเที่ยวให้มากกว่านี้ ตอนนี้เนี่ยคือสุขภาพไม่ไหวแล้ว ไปเที่ยวไม่ได้แล้ว เห็นไหมเสียดายเห็นไหมครับ อีกอันหนึ่งคือเสียดายที่ไม่ได้พูดครับ ซึ่งผมว่าเราเป็นกันเยอะก็คือ บางครั้งคือเราไม่กล้า เช่น ไม่กล้าขอบคุณ ไม่กล้าบอกรัก ใครบางคน โดยเฉพาะคนใกล้ตัว เช่นอาจจะบอกรักคุณพ่อคุณแม่น้อยไปตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเสียดาย ข้อ 3 moral regret ครับ moral แปลว่าศีลธรรมใช่ไหม regret แปลว่าเสียดายเสียใจใช่ไหมครับ คืออาจจะเสียดายเสียใจที่ทำบางอย่างที่ผิดศีลธรรมในอดีตเนาะ ซึ่งผมว่าทุกคนมีเนาะ ในวัยที่เราเด็กกว่านี้ วัยรุ่นกว่านี้เนี่ย ด้วยอารมณ์ด้วยความวุฒิภาวะอย่างน้อย เราก็ทำหลายๆอย่างที่วันนี้เราอาจจะไม่รู้สึกภูมิใจเอางี้แล้วกันเนาะ ตัวอย่างเช่น ตอนเด็กๆอาจจะนอกใจแฟน ในวันนั้นอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี ตอนนี้โตแล้วรู้สึกว่าจริงๆเราไม่น่าทำเลยกับแฟนเราเนาะ moral regret ที่ผมเองก็มีนะคือตอนเด็กๆนะ ผมเป็นเด็กที่ อารมณ์ร้ายอย่างเงี้ยตอนเด็กผมตีกอล์ฟไปกับคุณพ่อ ตอนนั้นอายุประมาณสัก 12-13 ผมเด็กสุดในสนามกอล์ฟเลยนะครับ ไม้กอล์ฟใช่ไหมในมือเนี่ยแบบบางทีก็มีเอาทุบทุบพื้น ทุบหญ้าเขวี้ยง โหไปแบบไปทีแบบ หลายสิบเมตรอะไปไกลเลยแล้วก็แบบว่า พูดจาไม่ดีกับแคดดี้แคดดี้คือคนแบกถุงใช่ไหมครับส่วนมากก็เป็นผู้หญิงเนาะ ด้วยทุกวันนี้พอโตแบบนี้เนี่ยเราก็มองย้อนกลับไปคือ โหถ้าเราเจอเด็กคนนี้นะ <laughs> อาจจะเบิร์นกะโหลก รู้สึกว่าแบบละอายถ้าพูดตรงๆว่าละอายเนาะนะครับ ก็รู้สึกเลยว่าเราไม่น่าทำ ก็ ถ้าใครก็ตามที่เป็นแคดดี้ในช่วงนั้นนะที่เจอผมนะต้องขออภัยที่เจอเด็กเปรตคนนี้นะครับ ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะขออนุญาต ใช้ โอกาสนี้กราบขออภัยมาให้นี้เสียแบบเสียดายเสียดายจริงๆนะละอายนะครับละอายจริงๆ โอเค ไปต่อครับก็คือ connection regret ครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครับ เช่นตอนสมัยเรียนนะโอ้โหโคตรสนิทกับเพื่อนเลย ไปเที่ยวด้วยกัน hang out ด้วยกันนะมีอะไรปรับทุกข์กันเนาะ แต่พอโตขึ้นต่างคนต่างเริ่มไปเรียนคนละมหาลัย เริ่มทำงาน เริ่มมีครอบครัว ก็เริ่มห่างกัน เริ่มไม่ค่อยได้คุยกันทั้งที่ตอนที่เด็กนี่สนิทกันมากนะอันนี้ก็เป็น connection regret อย่างหนึ่งนะครับ หรือลูกๆหลายคนก็จะแบบว่าเสียดายเสียใจ ตอนที่คุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วคือแบบเสียดายนะน่าจะมีเวลาให้ท่านมากกว่านี้ น่าจะพาท่านไปเที่ยวเยอะกว่านี้ แต่ส่วนมากเรามักจะมาเสียดายหรือเสียใจตอนที่ท่านจากไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้แหละเรียกว่า connection regret ครับ เรารู้แล้วว่าตอนนี้นะ regret หรือว่าความเสียดายเสียใจเนี่ยมันมีอยู่ 4 อย่างด้วยกัน part ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนความเสียดายและความเสียใจของเราให้เป็นพลัง ไปสู่ความสำเร็จกันครับ มีอยู่ 7 วิธีด้วยกัน หรือมี 7 ข้อด้วยกันครับ ข้อ 1 เปลี่ยนความเสียใจให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ครับ แทนที่เราเนี่ยจะยึดติดอยู่กับความเสียดายหรือเสียใจ เรามาลองดูครับว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข้อ 2 ครับนำความเสียใจเนี่ยมาปรับปรุงการตัดสินใจในอนาคตครับ ชีวิตของคนเนี่ยคือการตัดสินใจหลาย ๆ ครั้งมารวมกันจริงไหมครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นคนนะยังไงคุณก็ต้องตัดสินใจ ตั้งแต่เช้าแล้วแบบใส่เสื้อผ้าอะไรดี กินอะไรดี เห็นไหมว่าจริงๆ เราตัดสินใจตลอดเวลาครับ 80% ตัดสินใจได้ดี ชีวิตก็จะดี นึกภาพเหมือนชูตบาสอะเราชูตลงทุกลูกเลยเป็นไงครับ เราก็จะไม่เคยปรับเปลี่ยนการชูตเลยจริงไหมแต่เป็นเพราะเราชูตไม่ลงนั่นแหละครับชูตไม่ลงก็ต้องเปลี่ยนองศา เปลี่ยนการยืน เปลี่ยนการกระโดด ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ ปรับ เหมือนกันเลยครับ เหตุผลที่เราเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้น เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยพลาดมา ขออย่างเดียวคืออย่าทำเหมือนเดิม ปรับปรุงให้มันดีขึ้น ข้อ 3 ใช้ความเสียใจเนี่ยเปิดรับ growth mindset ครับ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับ fixed mindset และ growth mindset อยู่แล้วนะครับ มนุษย์ทุกคนต้องมี regret อยู่แล้วครับ ก็คือมีการเสียดายและเสียใจเกิดขึ้นในชีวิต คนที่เป็น fixed mindset นั้น เวลาเกิดความเสียดายหรือเสียใจ หรือเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตนี้เขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยคุณค่าเขาลดลงเรื่อยๆครับ กับการคนที่มี growth mindset ไม่ใช่ว่าไม่เสียดาย ไม่เสียใจ เขาเสียดายเสียใจเหมือนกัน แต่เขาเห็นว่าความเสียดายและความเสียใจเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นครับ ข้อ 4 เปลี่ยนความเสียใจให้เป็นการเชื่อมโยงกับผู้อื่นครับ แปลไทยเป็นไทยอีกทีก็คือว่าการที่คุณเคยเสียดายเสียใจนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับ มันทำให้คุณเนี่ยเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณพ่อผมเนี่ยท่านเสียด้วยการเป็นมะเร็งปอดเนาะ แล้วผมก็มีเพื่อนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียด้วยมะเร็งเหมือนกัน มันทำให้เราเข้าใจเพื่อนมากขึ้นว่าตอนนี้เขากำลังเศร้าแค่ไหน เขากำลังผ่านอะไร เราก็สามารถจะเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วถ้าเขาต้องการคำแนะนำเราก็ให้คำแนะนำที่ดีได้ นั่นน่ะคือข้อดีของ regret ที่เกิดขึ้นในชีวิต ข้อ 5 เปลี่ยนความเสียใจเป็นการให้อภัยตัวเองครับ สมมติว่ามีคน2คนนะครับ ทั้งคู่เนี่ยพลาดเรื่องเดียวกัน แล้วก็เสียใจเสียดายทั้งคู่เลย แต่คนหนึ่งเนี่ยคือโทษตัวเองตลอดเลย ไม่น่าทำอย่างนั้นเลย แย่มาก นิสัยไม่ดี อีกคนหนึ่งก็โทษตัวเองนะ แต่ให้อภัยตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ผ่านมา 5 ปี 10 ปี คุณว่าคนไหนทุกข์คนไหนสุข แน่นอนคนที่โทษตัวเองไม่เลิก คนนี้จะทุกข์ตลอดเวลาจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณมีความเสียดายเสียใจเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยรู้สึกผิดได้นะครับ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องให้อภัยตัวเอง คุณต้องเมตตากับตัวเอง เพราะยังไงเราก็ต้องก้าวต่อไปข้างหน้าจริงไหมครับ เพราะว่าการให้อภัยและความเมตตาเนี่ยนอกจากคุณเองแล้วเนี่ยไม่มีคนอื่นทำให้คุณได้ ต่อให้คนอื่นเมตตาคุณแค่ไหน คุณก็จะไม่หลุดอยู่ดีครับ ข้อ 6 ครับนำความเสียใจมาเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนในอนาคตครับ เป้าหมายที่ดีต้องชัดเจนและเป็นไปได้จริงใช่ไหมครับ ทีนี้เป้าของเราจะตั้งได้ดีขึ้น ถ้าเราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดในอดีตของเราครับ และถ้าในอดีตเนี่ยยิ่งผิดพลาดมากเท่าไหร่ ยิ่งเสียใจมากเท่าไหร่เนี่ยเป้าหมายที่เราตั้งใหม่เนี่ยมันจะยิ่งละเอียดมากขึ้น จากเดิมตอนเด็กเราอาจจะมีแค่เป้าหมายเช่นร่ำรวย แต่พอเราเริ่มเข้าใจเช่น เราเริ่มสูญเสียใครบางคน เราจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยร่ำรวยอย่างเดียวไม่พอ มันต้องเช่นต้องมีเวลาให้คนด้วย หรือเราเองเริ่มเจ็บป่วย เราจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยจริงเป้าหมายมันไม่ควรตั้งแค่เงินละ มันควรมีเป้าหมายทางด้านสุขภาพ เห็นไหมครับว่า อดีตที่ผ่านมาของเราเนี่ยความเสียดายความเสียใจของเราเนี่ยมันทำให้เราตั้งเป้าหมายได้ดีขึ้นละเอียดขึ้น ข้อ 7 เปลี่ยนความเสียใจเป็นจุดแข็งครับ ด้วยการทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตครับ สิ่งที่คุณเคยพลาด เคยเสียใจ เคยเสียดายไป ดูว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเราเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง และบางครั้งเราสามารถเปลี่ยน regret เป็น power ได้ ยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยอาจจะเคยพลาดเรื่องของการเงินไป แต่เพราะพลาดและเพราะเสียใจและเสียดายด้านการเงินเนี่ยแหละครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยตระหนักมากขึ้นว่าเฮ้ยการเงินสำคัญ เราก็เลยมาเรียนรู้การเงินมากขึ้น แล้วเราก็กลายเป็นคนเก่งเรื่องของการเงินมากขึ้น หรือเราเคยเสียดายเรื่องความสัมพันธ์ ตอนเด็กอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนรัก พอโตขึ้นมาเราก็เลยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรักใหม่ของเรา เห็นไหมครับว่าจริงๆเราสามารถเปลี่ยนทุก regret ทุกความเสียดาย ทุกความเสียใจให้เป็นพลังสู่ความสำเร็จของเราได้ครับ และนี่คือ The Growth Lab ในวันนี้ครับ ทีนี้อยากฟังจากคุณบ้างจังเลยนะครับ เรามาแชร์กันดีไหม แชร์ 2 อย่างเลยนะครับ 1 คือ regret คืออะไร และคุณเปลี่ยนเป็น power ได้ยังไง และเดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ไปด้วยกันครับ และถ้าวันนี้คุณได้ประโยชน์อะไรไปบ้างนะ ผมขอแค่นี้เลย ถ้าคุณได้ประโยชน์แม้เล็กๆน้อยๆก็ตาม ช่วยกดไลค์ให้เราหน่อยนะ กด Super Thanks ให้ทีมงานได้นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้ครับ การที่มี engagement กับคลิปนี้จะทำให้คนเห็นคลิปนี้มากขึ้นครับ และที่สำคัญนะ ถ้าคุณเป็นคนชอบพัฒนาตัวเอง เป็นคนชอบที่จะเติบโตขึ้นตลอดเวลา ก็แนะนำว่ากด subscribe และกดกระดิ่งไว้ครับ จะได้ไม่พลาด The Growth Lab เลย แม้แต่ EP เดียวครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับทุกคน Take care ครับ สวัสดีครับ